Bonjour สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าเราต้องการขอความช่วยเหลือนะคะ จากใครสักคนหนึ่งให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้เรานะคะ หรือกรณีที่เราอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะ เราจะขอความช่วยเหลือยังไงได้บ้างในภาษาฝรั่งเศส เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับกริยา aider aider นะคะ กริยาตัวนี้นะคะ แปลว่าช่วยเหลือนะคะ รูปแบบประโยคทั่วๆไปนะคะ ที่เราจะใช้บ่อยๆเลยนะคะ ในชีวิตประจำวันนะคะ ให้เราใช้กริยา pouvoir เข้ามาช่วยนะคะ กริยา pouvoir แปลว่าสามารถนะคะ ให้เราพูดว่า pouvez-vous m'aider pouvez-vous m'aider คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหมนะคะ รูปแบบประโยคคำถามนะคะ ซึ่งมันมีมากมายหลายแบบนะคะ บางทีเราอาจจะไม่ต้องสลับตัวกริยาไปอยู่ด้านหน้านะคะ อาจจะพูดแบบนี้ก็ได้นะคะ Vous pouvez m'aider Vous pouvez m'aider แบบนี้ก็ได้ แล้วก็ขึ้นเสียงสูงตอนท้ายประโยคนะ Vous pouvez m'aider แบบนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เรารู้จักสนิทนะคะ เราพูดแบบนี้นะคะ Peux-tu m'aider เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหมนะคะ ถ้าเป็นรูปแบบอีกแบบหนึ่งก็คือ Tu peux m'aider Tu peux m'aider เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหมนะคะ วิธีการตั้งคำถามเนาะขวัญทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะคะขวัญอาจจะไม่ได้มาลงรายละเอียดในคลิปนี้นะคะ เพราะว่าเคยทำไว้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันมีหลายรูปแบบในการตั้งคำถามเพื่อนๆสามารถไปดูได้ที่แท็กด้านบนนะคะมานะคะให้เราใช้ในรูปของ conditionnel นะคะ ซึ่งเป็นรูปแบบที่ทางการและก็ดูสุภาพมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ให้เราพูดแบบนี้นะคะ ในกรณีที่ประธานเป็นคนที่เราไม่รู้จักเนาะก็คือประธาน vous นั่นเองนะคะ Pourriez-vous m'aider Pourriez-vous m'aider คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหมนะคะ หรือถ้าเป็นประธานเป็นคนที่เรารู้จักนะคะ ให้เราพูดว่า Pourrais-tu m'aider Pourrais-tu m'aider เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหมนะคะ ก็คือความหมายมันคล้ายๆกันแหละค่ะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้รูปแบบประโยคประมาณไหนนะคะ แบบ conditionnel ก็จะมีความสุภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ เราให้เราจำไว้ทุกครั้งเลยนะคะ เวลาที่เราพูดขอความช่วยเหลือหรือขอร้องใครสักคนหนึ่งให้ทำอะไรก็แล้วแต่ คนที่เราไม่รู้จักนะคะ ให้ลงท้ายด้วย s'il vous plaît ถ้าคนที่เรารู้จักก็ s'il te plaît แบบนี้เสมอนะคะขวัญอาจจะไม่ได้เขียนครบนะ แต่ว่าให้เรารู้อยู่กับใจของเรานะคะ ว่าเราต้องพูดประโยคนี้เสมอนะคะ โอเคค่ะ ต่อมาในกรณีที่เราอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะ อยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินแล้ว สมมุติว่าเพื่อนเราอาจจะเดินอยู่ที่ถนนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แล้วเราโดนโจรแบบ วิ่งราวของเราไปอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อาจจะบอกว่า aide-moi s'il te plaît aide-moi s'il te plaît นะคะ ช่วยฉันหน่อย ช่วยฉันหน่อยนะคะ ถ้ามาพูดประโยคยาวๆไม่ทันกันพอดีนะคะ หรือถ้าเกิดว่าไปกรณีคนที่เราไม่รู้จัก สมมติเราไปเดินท่องเที่ยวอยู่ในหน้าหอไอเฟลอย่างเงี้ย แล้วมีคนมากระชากกระเป๋าเราไปนะคะ ให้เราพูดว่า aidez-moi s'il vous plaît aidez-moi s'il vous plaît นะคะ aidez-moi s'il vous plaît ช่วยฉันหน่อยได้ไหมนะคะ รบกวนช่วยฉันหน่อยเถอะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นประโยคสั้นๆแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ในกรณีที่เราขอความช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งนะ และเราก็ไม่แน่ใจว่าเราไปรบกวนเขาหรือเปล่านะคะ ด้วยความแบบกระมิดกระเมียนนะคะ ไม่กล้าขอความช่วยเหลือนะคะ ให้เราใช้รูปแบบประโยคประมาณนี้ได้นะคะ Ça vous dérangerait de m'aider? Ça vous dérangerait de m'aider? มันเป็นการรบกวนคุณไหมนะคะ ที่จะขอความช่วยเหลือให้มาช่วยฉันหน่อยนะคะ กรณีที่เป็นคนที่เรารู้จักมาคุ้นนะคะ เราพูดแบบนี้นะคะ Ça te dérangerait de m'aider? Ça te dérangerait de m'aider? เป็นการรบกวนเธอหรือเปล่านะคะ ถ้าจะ ช่วยฉันสักหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ นอกจากนี้เราอาจจะใช้สำนวน un coup de main นะคะ un coup de main แปลว่าการ ช่วยเหลือนะคะ ซึ่ง main แปลว่ามือนะคะ คล้ายๆเหมือนแบบยื่นมือช่วยเหลืออะไรประมาณนี้นะคะ ถ้ามันอ่านเร็วๆมันจะเป็น coup de main coup de main แบบนี้นะคะ นี่มาดูรูปแบบประโยคที่เราใช้กันนะคะ Pouvez-vous me donner un coup de main s'il vous plaît? Pouvez-vous me donner un coup de main s'il vous plaît? Pouvez-vous me donner un coup de main s'il vous plaît? รบกวนขอความช่วยเหลือหน่อยได้ไหมนะคะ ถ้าเป็นคนที่เรารู้จักนะคะ เราก็พูดว่า Peux-tu me donner un coup de main s'il te plaît? Peux-tu me donner un coup de main s'il te plaît? แบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะ นอกจากกริยา donner แล้วนะคะ เรายังมีกริยา filer นะคะ ซึ่งเราใช้บ่อยมากๆเลยนะคะ เป็นคำที่ไม่ทางการนะคะ ให้ความหมายเหมือนกับ donner เลยนะคะ แปลว่าให้นะคะ เราก็จะพูดประมาณว่า Pouvez-vous me filer un coup de main s'il vous plaît? Pouvez-vous me filer un coup de main s'il vous plaît? ถ้าเป็นคนที่เรารู้จักก็จะพูดว่า Peux-tu me filer un coup de main s'il te plaît? Peux-tu me filer un coup de main s'il te plaît? นะคะ รบกวนขอความช่วยเหลือคุณหน่อยได้ไหมนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถใช้กริยา avoir besoin de นะคะ ซึ่งเราคุ้นๆแล้วใช่ไหมขวัญเคยทำคลิปนะคะ ที่บอกว่าเราต้องการไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ประโยคที่เราสามารถใช้ได้นะคะ ก็อย่างเช่น J'ai besoin de votre aide. J'ai besoin de votre aide. เวลาอ่านเร็วๆมันจะมีการเชื่อมเสียงกันนะคะ จะเป็น votre aide votre aide แบบนี้นะคะ J'ai besoin de votre aide นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เรารู้จักนะคะ ให้เราพูดว่า J'ai besoin de ton aide. J'ai besoin de ton aide. J'ai besoin de ton aide นะคะ ฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอ หรือจะใช้กริยา vouloir ก็ได้นะคะ ที่แปลว่าต้องการนะคะ Je voudrais avoir votre aide. Je voudrais avoir votre aide. ฉันต้องการความช่วยเหลือจากคุณนะคะ หรือถ้าเกิดเป็นคนที่เรารู้จักนะคะ ให้เราพูดว่า Je voudrais avoir ton aide. Je voudrais avoir ton aide. Je voudrais avoir ton aide. นะคะ ฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอ หรือกรณีที่เราไปขอบริการรับบริการจากใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นพนักงานแบบพนักงานร้านอาหาร หรือพนักงานเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยเราใช้คำว่า un service un service แปลว่าการบริการนะคะแล้วเราค่อยตามด้วยประโยคที่เราต้องการแบบนี้ก็ได้นะคะ มันจะสุภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Je peux vous demander un service. Je peux vous demander un service. ฉันขอการรับบริการจากคุณหน่อยได้ไหมนะคะ Vous pouvez m'aider à monter ma valise. Vous pouvez m'aider à monter ma valise. คุณช่วยฉันเนี่ยในการยกกระเป๋าเดินทางของฉันเนี่ยขึ้นไปด้านบนได้ไหมนะคะ ก็ใช้คำนี้แบบนี้ได้เหมือนกัน ก็ไปลองใช้กันดูนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ Au revoir.